กินกล้วยต้มด้วยกัน ต้มกล้วยมาเมื่อเช้าเนี่ย ทำกล้วยต้ม กล้วยพอห่ำๆ น่ะจ้ะ เลยห่ำจักหน่อยเดี๋ยวเขาบ่ทันได้สุก โยก ปิดประตูด้วย แค้น นี่ล่ะ มันต้มกินค่ะแค้น ฉันเฮ็ดเป็นกล้วยบวชชีไคอยู่ มากินกล้วยต้มด้วยกันนะคะ นี่ล่ะอาหารเที่ยงข้อย มื้อเช้านี่กินข้าวรีบๆ เลยบ่ได้ถ่าย อาหารเที่ยง
กินกล้วย
กินกล้วย กล้วยมันบ่สุกดีลูก มันแค้น กินไหม ว่าสิเฮ็ดกล้วยบวชชีทีแรก แต่ว่ารีบมื้อเช้า ก็เลยไปเอาเป็นกล้วยต้มมากิน ฝากช่องราณี นัชชา ชาแนลด้วยนะคะ โอ้ แค้นกล้วย สิพัฒนาไปอยู่เรื่อยดอกจ้ะ แต่ว่าเรื่องช่วงนี้เวลามันบ่กระชั้นชิด ยามมื้อเช้าก็ยากยาก ฮอดบ่มีเวลาสิถ่ายคลิปพู้นน่ะจ้ะ ก็สิเข้าไปเบิ่งหมู่ หมู่ก็เบิ่งบ่ไกว ขอโทษหลายๆ เด้อจ้า ตอนนี้ให้โอกาสราณีด้วยนะคะ ราณี นัชชา ชาแนล ชื่อเล่นชื่อราณีจ้า ชื่อยายนีจ้า พ่อแม่ตั้งให้ นัชชาชื่อจริง ชื่อในการไปทำงาน เอาพี่แม่ปาดให้ โอ้ย ไปกัดจั่งใด๋ แข้วบ่มี <laughs> หลานข้อยกัดแอปเปิ้ล ยายคาแต่ถ่ายคลิป มื้อหน้าสิหาแนวมากินแซ่บๆ มาอ้างอยู่ดอกจ้ะ มันเวลากระชั้นชิดน่ะ ใจอยากนั่งกิน คือเขาเจ้าเฮ็ดดีๆ พู้นเด้ เอาลูก บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ พูดคุยกันเล่นๆ เนาะจ้ะ ขอทักทายกันแบบกินกล้วยต้ม เป็นอาหารแบบคลีนค่ะ แล้วก็น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ถั่วเหลือง ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเอาให้ครบ 6 นาทีก่อน ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชม ฝากช่องราณี นัชชา ชาแนลด้วยนะคะ